สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศอยู่ในรถนะคะ มีแฟนเป็นโชเฟอร์นะคะ ก็เลยมาอัดคลิปให้ดูกัน อัดคลิปแฟนขับรถ ไม่ใช่วันนี้ค่ะจะมาเปิดกระเป๋านะคะ What's in my bag นะ เห็นเขาทำกันก็เลยอยากทำบ้างไม่มีอะไรนะคะ จะให้ดูว่าพกอะไรบ้างนะคะ ในชีวิตประจำวัน โอเคมาเปิดกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะขาดไม่ได้เลยก็คือกระเป๋าตังค์นั่นเองค่ะ อันนี้ของชาวแอนทีใบมันใหญ่ไปนิดนึงอะอีว่ามันเกะกะไปนิดนึง แล้วก็ต่อมานะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ทะเด กล้องนั่นเองนะคะ อันนี้กล้อง Fuji XA2 นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเลนส์มานะนี่จะใช้เลนส์ fix 23 นะคะ ก็คือเหมือนเปลี่ยนเอาไว้ติดกล้องเลย แล้วก็ตัวนี้ <laughs> ที่อัดวิดีโออยู่ก็คือ Sony Nex 5T นะคะ ต่อมา เป็น power bank นะคะ อันนี้ของ eLoop นะ 11,000 อันนี้ มีอะไรอีกกระดาษทิชชู่ แล้ววันนี้จะไปบ้านนะคะ ก็เลยเอาสมุดจดบ้านมาด้วยในนี้ก็จดรายละเอียดบ้าน ทุกห้องไว้นะคะ แบบซื้ออะไรอะไรยังไงก็จะจดไว้ในนี้หมดเลย แล้วก็มี กล่องปากกาสีนะคะ มีทุกสี <laughs> พกเอาไว้เขียนนะ แล้วก็มีสมุดไดอารี่งานนะคะ เอาไว้แบบเป็นตารางงานอะไรแบบนี้ แล้วก็มีเฮ้ยอันนี้มาจากไหนเนี่ย อันนี้เป็นสำรองแบบสำรองกล้องโซนี่อันนี้นะ ไม่รู้มาอยู่ในนี้ได้ไงสงสัยเมื่อวานขึ้นเครื่องแล้วเขาไม่ให้เอาแบบสำรองโหลดเนี่ย ก็เลยเอามาใส่กระเป๋านี้ อันนี้ในช่องใหญ่อะหมดแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูในช่องเล็ก ในช่องเล็กนะคะ ก็มี ทิชชู่เปียกมามีโปโกะ เอาไว้แบบเวลาเข้าห้องน้ำอะไรแบบนี้ แล้วก็ปากกา อันนี้ของแคนเมกนะคะครบรอบ 30 ปีเขาส่งมาให้ แล้วก็ มีกาวติดขนตาปลอมนะคะพกเอาไว้ อันนี้ของ DUP นะใช้ประจำอยู่แล้ว นะคะ แล้วก็มี โทรศัพท์มือถือ หนึ่งเครื่องพอนะคะขี้เกียจคุยเยอะ กุญแจบ้าน อันนี้หยิบอะไรได้ก็จะเอาออกมาเลยนะ แล้วก็อันนี้กล่องใส่เครื่องประดับ ในนี้มีต่างหูอยู่อะไรเงี้ยมันเป็นกล่องใส่แหวนนะคะ เลยอยู่ในรถนะมันอาจจะมีแบบสั่นๆเอียงๆบ้าง แล้วก็อันนี้ค่ะน้ำตาเทียม อันนี้ของญี่ปุ่นคือหยอดแล้วมันจะเย็นตาสบายมากเลย มีแบบเย็นแล้วก็มีน้ำตาเทียมแบบธรรมดาด้วยนะคะ อันนี้แบบไม่เย็น เริ่มเยอะแล้วหมากฝรั่ง แล้วก็อันนี้ hand cream ค่ะ อันนี้ของเจอรี่ hand cream ใช้ดีอันนี้หอม แล้วก็มันหลอดเล็กกระทัดรัดดีนะคะ แล้วก็มีฟองน้ำซับหน้ามัน อันนี้ของ Beauty Blender หลายคนสงสัยอาจจะยังไม่เคยใช้ เปิดมาเนี่ยมันจะมีกระจกนะคะ แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นแผ่นฟองน้ำที่เราเอาไว้แบบซับมันระหว่างวันนะ มันดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องพกกระดาษซับมันแล้วแบบบางทีเราทิ้งแล้วมันเลอะเทอะไง แล้วก็ใช้ฟองน้ำนะคะซับแล้วก็เก็บไว้ในตลับนึงนะคะ มันจะมี2แผ่นนะ ก็คือสามารถใช้สลับกันได้นะคะ แล้วก็ ซักต้องไปซักด้วยนะ แล้วก็เอามาเก็บนะคะ ใกล้หมดแล้ว แล้วก็มี ยาดมนะคะ Peppermint Field คอเลตลูกอมนะคะ เอาไว้ไม่ให้ปากเสีย <laughs> ไม่ใช่ ไม่ให้ปากเหม็น แล้วก็มีลิปสติกนะคะ วันนี้ใช้ของ Maybelline รุ่นอะไรเนี่ย Rebel Bouquet นะคะ REB 06เป็นสีที่แบบใช้ได้ทุกวันนะ แบบสีดีอะ แล้วก็มี ลูกอมจุกจิกไม้จิ้มฟันนะคะ หมดแล้วนะ ในกระเป๋ามีแค่นี้ เพราะแค่นี้ก็หนักมากนะคะ หนักกล้อง2ตัวนี้ก็หนักมากแล้ว โอเค ก็มาเปิดกระเป๋าให้ดูประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย